Kālantare saṃvarituṃ va dhamme.
Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se.
Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghatthupaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ.
เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคานาโตอัจจยันตัง การันตเรสังวริตุงวาสังเค ยมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสะโกอุชุจะสุโภโชจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสัน สโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสัลลหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปะ โภกุเลสุอนันุคิโทนะจะพุทธังสมาจ กินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัตยงสุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกสิปานพุทธ ทิตาสาวาทาวราวาอนวเสสาธิกาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุราทิทาวาเยจะอธิตาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรพุทธาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิปยาโรสนาปฏิกสัญญานัญญมัญญาสนุกมิชัยยมาตายถานิยามปุตังอายุสาเอกปุตตมนุรัง เอวัมปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมาณสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปาตังติทังจรังนิสินโนวาสยาวายาวตาสวิกตมิ โทเอตังสติงอธิเทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติทิจะอนุปกรรมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเขทังนะหิชาตุภาปัสสยังปุณเรติติ
วิรูปักเข
หิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมสัพพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพโหปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโตหิงสิมามังหิงสิภาหุปโตสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพพุทธาจะเกวลาสัพเพภัตตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาธมาอาปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิเวจิกาสตปฏิโอนนานาภิสรปัวโมสิกากตาเมรัง กตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโส นะโมภะคะวะโตนะโมสัทธานังสัมมาสัมพุทธานัง
ติโลเก
ศีลกุโนสัจจังโสจยโนทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยามโนตรังอาวาจิตวาธัมมภรังสริตวาภุปเกชิเนสัจจพลมวัสสายสัจจกิริยามกาสหังสันติปัฏฐาอปัตตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกรรมสหสันเตกเตไมหังมหาปัจจริโตสิขีวันเจสิโสรสกริสานิโอทกังปัทวา ยถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาติเอสาเมสัจจปารมีติ
ยันตุ
นิมิตังอวมังคลัญจโยจามนา สกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินะอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินันอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินันอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ
ปะติ
มังยังปิชเนหิปัทมังอิติวันทิตังการิตังมาชิมาราเมจนเนหิปตุมัน ทีปังนาทังปฏิทังจะชนะ อาทัสสะทกังทีปตุ ทิสาการเรเนตวาปุชยามิหังอิจิตังปฏิตังไมหังขีปเมวสมิจตุ
อันธมยังอติตาปัจเวกนาปะทังปนามัสเส
อาจมยาอปจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสีตาสาปฏิฆาตายา โอนหาสาปฏิฆาตายา ตังสมากสวาตาตปสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาตนาทัง ปัจจมยาอปจเวคิตวายโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายนมัทายนมันตนายนวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาจมยาอปจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณาสะปฏิฆาตายาทังสมากสวาตาตปสิริงสัพพสัมผัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามาทัง อาจมยาอปจเวคิตวายโยคิลานปัจจยเพสัจปริคาโรปริพุตโต โสยาวาเทวาอุปันนานังวยาปาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปัจจปรมตายาติ
หันธรรมยังอุทิสนาทิทานคาถาโยมนามะเส
อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัจจยากุณุตาราอาจาริยุปการะ มาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชกุณวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทาจตุโลกปาราชเทวตายโมมิตามานุสาจมัจจตาเวริกาปิจาสพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปากาตานิเมสุขังจติวินังเยตุกิปังปาเปทะโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจากิปาหังสุระเพเทวตานุปาทานาเจทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาถาชาโตภะเวภะเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยามินามาลาลาปันตุโนกาสังกาตุนจวิริเยสุเมพุทธาธิปาวารุณาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมา กาสวันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตมยากตังบุญญาสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังบุญญังไมหังทาตปังสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ